สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้เนาะก็จะเป็นการรำถวายกับหลวงพ่อของหมู่บ้านนะคะ เป็นตัวแทนหมู่บ้านมาดูค่ะว่านางรำของเรามีใครบ้างนะคะ อันนี้นะคะ คุณนายเอี้ยของเรานะคะ ท่านประธานนะคะ ทางนี้ค่ะ อันนี้ผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยพระของเราค่ะ ปิ้งปิ้งค่ะ ทางนี้ต่อนะคะ อันนี้แม่อ๋อยค่ะ แม่อ๋อยนะคะ เป็นคุณนายอบตของเราเองนะคะ อันนี้ คุณยายของเราเองนะคะ คุณยายของเราเองแล้วก็มีคณะชาวบ้าน มีคณะชาวบ้านร่วมกันเยอะแยะเลยนะคะ อ้าวตากล้องเจอกันเอง อันนี้ครูดานะคะ ตากล้องนะคะ เจอกันเองนะคะ แล้วเราก็ดูสิคะ นำทีมลำโดยน้องจอยนะคะ จอยคนเดิมค่ะ สวยงามนะคะ นางรำเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นะคะ อันนี้ก็ช่างภาพตัวน้อยของเรานะคะน้องนุ่มนิ่มค่ะ อันนี้เป็นองค์พระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะคะ ตอนที่ครูกุ้งสอบบรรจุก็บนกับองค์พระนี้ไว้นะคะว่าถ้าประสบผลสำเร็จก็จะชุบทององค์พระทั้งองค์นะคะ เดิมองค์พระจะไม่ใช่สีนี้นะคะ จะเป็นเนื้อผิวเดิมนะคะ เป็นออกสีแบบดำๆหน่อย แต่ว่าตอนนี้ก็คือชุบทององค์พระให้ทั้งองค์แล้วนะคะ เหลืองอร่ามสดใสงดงามค่ะ เรามาต่อนางรำฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวนางรำฝั่งนี้จะน้อยใจมีใครบ้างนะคะ นี่นะคะแม่น้องปัญญานะคะ อันนี้เจ๊เดือนคุณยายน้องอะตอมนะคะ อันนี้คุณยายตุ้มนะคะ อันนี้ป้าเอื้องนะคะ แนะนำนางรำนะคะ เข้าไปไม่ถึงนะคะ จะมีป้าตงป้าต่ายอยู่ข้างในอีกนะคะ แอบซูมแอบซูม ค่ะ